โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับเกม อะไรสักอย่าง Simulator นะครับผมก็ได้โหลดมาเล่นแล้ว โอเคอย่าพูดช้า กูหลุดไอ กลับมาจากหลุดไปเมื่อกี้นะครับ นี่คือเกม Supermarket Simulator โอเค อย่าพูดช้าเราไปเล่นกันเลยดีกว่า โฆษณาก็เต็ม ทำไมแท็บ เหมือนสำเนียงนะครับไปต่อเลย ทำไมต่ออันดับแรก วันนี้เราก็จะเป็น เจ้าของธุรกิจ ร้าน ขายของชำ กูหลุดอีกแล้วโอ้ไม่ใช่โฆษณา โอเคครับเมื่อกี้ก็โฆษณาไปนะ ทีไม่กูทำอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรทุกคน ตั้งชื่อเปล่า ตั้งชื่อก่อนนะ ตั้งชื่อว่า โนโน่ โนโน่ มาร์เก็ต เอ้ย market เขียนไงอะ market เขียนไงอะ โอเคทุกคน เขียนผิด โนโน่ market confirm มันก็เปลี่ยนเป็นโนโน่ market มาแล้ว กูจะเติม market ทำไม โอ้ทะเล แต่ไม่ทำมาทำอะไร ไม่ทำอะไรอะเดินไปไหนอะ ตรงไหนตรงนี้เหรอ ทุกคนมาให้กูทำอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะเนี่ยเหรออ๋อรอพัสดุ โถ่ไอเราก็ไม่รู้ไง แม่งอ้าว แล้วเอ้า กูทำอะไรอ่ะทีนี้กูทำอะไรอ่ะ คอมหรือเปล่าไหนลองกดซิ ให้ซื้อหรือเปล่า แบงค์อะไรเนี่ย ให้ดูโฆษณา ก็ของถูกๆหน่อยละกันนะเนี่ย นี่ไงวะไอ้เหี้ยสโตร์ซื้อมาดิ ซื้อแล้ว กูหลุดอีกแล้วไม่เกมเหี้ยอะไรไปแต่โฆษณา โอ้ย ไงอ่ะ Perform check out คืออะไร บาย บายสิซื้อแล้วโอ้โหเหลือตังค์แค่นี้รอ10 วิแล้วไง มันให้กูทำอะไร ตัวผมเลยไม่เป็นนะ กูเล่นเป็นทุกเกม ไงวะ อันนี้ก็สำรวจแมปกันหน่อยละกันมาสุดแค่นี้ว่ะทุกคน โอ้ยมีเป็นเมืองมีเป็นอะไรด้วย ได้แค่นี้ว่ะ ถ้าเราติดริมทะเลเลยมาแล้วของมาอีกแล้ว โอ้ยรอ1 นาทีเลยเหรอวะฮะ อะไรเนี่ยเกมมีแต่โฆษณา อะไรนี่ไง นี่ไง Open นี่ขายของแล้วต้องทำไงต่อ วางไว้ ไม่เห็นจะมีลิ้นชงลิ้นชักอะไรเลยวะ อ้าว ไม่ทำไงอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เปิดดิแท็บตูดอดอล็อกเก็ต ไอ้ดอมันล็อกอะวะ ต้องทำอะไรได้วะเนี่ยฮะ มาทัวร์ก่อนสักนิดละกันทะเลเดินได้แค่นี้นะทุกคน เกมหายเนี่ย เล่นไงเนี่ยทุกคนเล่นไงเนี่ย ไม่ให้เราทำอะไรอะนะ อย่างแรกก็ต้องมาเปิดคอมนี่แหละ คือผมเห็นเพื่อนเล่นไงกูอยากเล่น แล้วทีนี้กูก็เล่นไม่เป็น มันตั้งแค่นี้อะไรนี่ Energy Cash อะไรเนี่ยจัดการ อะไรอ่ะไม่มีเงินอ่ะ อ๋อมีไฟฟ้าแล้วต้องทำไง ซื้อไม่ได้อีกคืออะไรอะ อ๋อฮะ แต่กูไม่มีอ่ะ ไม่มีเงินอ่ะ ต้องโฆษณาใช่ไหม งั้นดูโฆษณา โอเคได้เงินมาแล้วทำไงต่อ15 บาท ดูอีก อ๋อเงินมันหาอย่างนี้เหรอ งั้นเราก็จะดูเงินจนกว่าจะได้เงิน เยอะๆเลยแล้วกัน ไป เอา กดไม่ได้แล้ว Energy อะไร เอากดไม่ได้แล้ว อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อืม ลองไงอ่ะ ไอ้กดอ๋อลิฟ ไอ้ฮี โอเคผมกลับมาจากโฆษณาอีกแล้วไอ้เหี้ย มีแต่โฆษณา ทำไงอ่ะทุกคนกูเล่นไม่เป็นว่ะ เพื่อน กีบล็อก อะไรอ่ะ ต้องเล่นไงอ่ะไม่เห็นมีชั้นวางไม่เห็นมีอะไรให้เลยอ่ะ ทำไงอ่ะฮะ งงเนี่ย ไม่เห็นจะมีลูกค้าวะ ลูกค้ามันจะมายังไงวะ บล็อก12 item อ่ะกูโหลดอีกแล้วไม่ใช่โฆษณา โอเคผมกลับมาจากโฆษณารอบที่1 ล้านแล้วทำไงเนี่ยโทรเลย ทำอะไรครับเนี่ยเอ้ยน้องชาย สาวิธี ดอลล็อกเก็ตลัคเคิลพาร์ น้องชาย พี่ชายแล้วพี่ต้องผมทำไงอ่ะพี่ ฮะ waiting เฮียอะไรเนี่ย waiting อะไรเนี่ย รออะไรวะไม่เห็นมีคนมาเลยโอ้ย กูเล่นมา10 นาทีแล้วกูยังไม่ทำ <laughs> กูยังทำเฮียอะไรไม่ได้เลยเฮ้ย กูเล่น10 นาทีแล้ว เฮียกูยังทำเฮียอะไรไม่ได้เลยเนี่ยอ๋อคือต้องมีนี่เหรอ เชฟนี่เหรอเนี่ย อ่านถูกไหมเนี่ย ก็คือต้องมีชั้นวางก่อนใช่ไหม ฮะแล้วกูจะไปหาชั้นวางจากไหนถ้ากูไม่มีเงินกูต้องดูโฆษณากดซิ ได้ตังค์เพิ่มอีก15 บาท เกลียดแล้วอ่ะทุกคนโอ้โหกูแม่งกาก เป็นคนที่เล่นเกมกากที่สุดในประเทศไทย กูไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลย10 นาทีแล้วทุกคนโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เดินออกไปทะเลก็ไม่ได้ อ่ะ จบแล้วจบให้กูเนี่ยแหละ กูไม่เล่นละโอเคครับทุกคนสำหรับการติดตามชมคลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้เพราะว่ากูเล่นไม่เป็นและกูขี้เกียจเล่นละโอเคขอบคุณมากที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ เฮ้ยโอเคทุกคนจากที่ผมได้ไปดูคลิปของผมแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ย มันต้องกดเป้าวะ นี่ open แล้ว เมื่อกี้คือผมไปนั่งดูคลิปตัวเองมาไงโอ้โหคลิปโคตรจะกากโอเคผมกด open ละ รู้สึกว่าจะมาเล่นแค่นิดนึงนั่นแหละโอเค ไหนรอคนเข้าล้านสิ มันจะมีคนมาเปล่า หรือว่า open ละหรือว่าจะกดได้ กดหมดไม่ได้เหมือนเดิม เออ นี่คือเข้าเกมใหม่มันเพื่อกด open เลยเนี่ย เออ ขอพาประทานอภัยนะครับ แท็บ check it out อะไรวะเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเออโฆษณาอีกแล้ว ไม่มีแต่โฆษณาเลยว่ะ เนี่ยถ้าไม่มีคนนะ ผมเข้ามาแล้วไงอ่ะมีตังค์อยู่35 บาทเนี่ย ไหนคนน่ะ คน open แล้วอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะทุกคน สิ้นความคิดแล้วว่ะ ก็คือเข้ามาเพื่อแค่นี่แหละวะ เอ้ยคนหล่อสุดหล่อช่วยผมทีว่ะใครที่เล่นเกมนี่อ่ะ สุดหล่อช่วยผมทีไอ้เหี้ย เฮ้ยโฆษณาอีกแล้ว ผมความอดทนแล้วว่ะ กูแม่งโอ้ โห โฆษณาสามครั้งติดว่ะกูหมดละ กูมาเพื่อแค่นี้แหละโอเคทุกคน ดูทะเลดีกว่า เอ้ยมันก็เดินมาอ๋อเดินได้แค่นี้โอเค ขอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ ลาก่อนเอ้ยโอเคทุกคนอย่าเพิ่งกดออกนะ เหมือนผมรู้อะไรบางอย่างแล้วว่ะ แต่ที่ผมได้กลับไปดูคลิปตัวเอง2รอบเนี่ย ทุกคนเห็นไอ้ตรงนี้ไหม Objective เนี่ย มันให้ชำระเงิน5ครั้ง คืออะไรอ่ะ ชำระเงิน5ครั้ง เฮ้ย มันแปลว่า ให้เรา ซื้อของหรือเปล่า นี่กูเล่นรอบ3แล้วนะเนี่ยกลับมาเล่นรอบ3มันให้เราอ่ะเอ้ยเมื่อกี้คืออะไร ไอ้เหี้ย คือเหี้ยกูหลอกโฆษณาไปหมดแล้ว เลยทุกคนรีบทำ กูเบื่อโฆษณาเต็มทนว่ะ ซื้อ5ครั้งหรือเปล่าเนี่ยบายดิ โอ้โหไหนใช่ป่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ อะไรอ่ะ ไม่ชำระเงินไม่ใช่เหรอเนี่ย perform check out เนี่ย คืออะไรอ่ะ คืออะไร open ดิวะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ย เอ้ย คืออะไรอ่ะ perform check in out ก็ไม่ใช่ perform check out ก็ไม่มีอะไร ไอ้ ฮี ก็ซื้อแล้วนี่มันไม่ขึ้นเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ ก็มันให้คนมาซื้อ มันไม่มีคนมาซื้อ ไม่มีคนมาซื้อเลย โอ้โหเมืองร้างเกมหลอกกูมันเนี่ยนี่ผมเข้าเกมมา3รอบนะเพื่ออะไรอ่ะ มาดูโฆษณาทุกคนคือ กูเล่นไม่เป็นช่วยกูทีกดอะไรบ้างโอ้โห คือผมปงเลย โฆษณา แม่งเยอะชิบหายจบแล้วล่ะมึงกับกูอะเกมเนี่ย อะไรเนี่ยเกมชื่ออะไรนะ Supermarket Manager อะไรสักอย่างอะ Simulator อะเกมต้นเตะอะกูไม่ได้กดตามเพื่อมาเลยกูเล่นไม่เป็นเนี่ย ไอ้นี่ก็ไม่เปิดให้กู วางของอะไรไม่รู้เรื่องอะไรทุกคนคืองงเลยเอ้ยนี่ระบาดเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี้ ไม่ใช่ เหมือนเดิม อ๋อไอ้ตะกร้านี่มันไอ้ทุกคนอันนี้คือกูจะไปจริงๆแล้วแม่งกูลบออกแล้วไอ้เหี้ยกูเล่นไม่เป็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยไหนดูดิเป็นยังไงวะ
สวัสดีค่ะ
มืดป่ะ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว บรรยากาศโอ้ย ข้างนอกก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค กลับจริงๆแล้วแม่งต้องตีน ลาก่อนครับสวัสดี